สิบโทหญิงศิวาพ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆัง
หาธรรมติหาจตุตารุนันตันทาวันติโยชนะปทังคุลิมา
เทวสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ตัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเวนาคาตยาคพุตา
สายไม่ดีนี่ เหมือนลูกไอ้นันขายนะเดีย สองร้อยห้าสิบนะ แม่เป็นอ่ะ
หนึ่งสอง โอ้โห แบตเตอรี่หมด หนึ่งสอง ลงนะคะหนึ่งสอง เฮ้ยกดไม่ติด ข้าวไม่เข้าค่ะ รูปนะคะ
เจ้าบ่าวไป หาเจ้าสาวให้เจอแล้วก็นำเจ้าสาวมายังสถานที่ประกอบพิธี ถ้าหาไม่เจอเจอครับเจอครับ มากันตั้งแต่กับน้องปูแล้วก็น้องเก๋ตัว เสร็จเรียบร้อย ทำไมได้นิ้วชี้แยกออกจากกันเปรียบเสมือนคู่ชีวิตซึ่งก็จะ
ลูกหลานไหมครับ
ถ้าหนักๆนะครับ โอ้ หนักมากเลย แต่เก็บแยกไม่ไหวแล้วครับ เยอะเยอะดูท่าเดินของคุณแม่เจ้าสาวเลยนะครับ
ชื่นใจไหมแม่ชื่นใจจ้า
คุณพ่อกับข้าแล้วก็คุณแม่โสภาสมุนใจ